ไหนครับโดนแล้ว มหาเทพเวลเบก โอ้โห ควงสว่านมาเลยครับไอ้โฉมยักษ์มาอีกแล้วครับ แม่งวันนี้มันล้อมครบทุกอย่างเลยครับ
คนเดียว
อยากจะพูดกับมันเลยนะดูหน้าเนี่ย นี่เปิดแมสด้วย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวป๋าจำไม่ได้โอ้โหเรามาจัดมาเดี๋ยวมาถ่ายรูปหน่อย สุดยอด วันนี้ยกให้มันเลย คนเดียวเลย เพียวๆ
ตกปลา
เอาละครับโฉม
ปลาฟุ้ง
ฝูงละตัว
อะไร
มา โอ้ย ใหญ่จัด
งัดคุณลุด
ไหนครับ แมนโดนเอา
เอานิ้วกด
โอ้โห ไปซะแล้ว
น่าจะเป็นในช่อนนะพี่ มันจะเฮิร์นอยู่แล้ว
กำลังจะขึ้นมาเลย เอาไหมครับตัวต่อไป
A few minutes later.
เบรกสนิทเบรกสนิท
กดช่วยไหมเมื่อกี้เล่นเลยเพชรไปเยอะตัวเองโดน
ดูดิดูดิเป็นไง
โดนลงน้ำดิ
เอาขึ้นมาเอาให้หักเอาให้หัก เอาให้คันหัก
กูจะทับคันเบ็ดอีกแล้ว
เอาให้คันหักเอาให้คันหัก
โดนลงไปเอา
เอาให้คันหักเอาให้คันหัก
เมื่อกี้ใคร
ไปท้ายเรือไปท้ายเรือจานมาท้ายเรือ
อาจารย์แล้ว
มาท้ายเรือมา
ลบคันลบนะคันลบโอ้
โอ้ดูดิมันแรงจริง
เฮ้ยปลาอัดหรืออัดปลาวะ ปลาอัดผม
แรงจริงมาขึ้นละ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 
ขึ้นแล้ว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 
ขึ้นละขึ้นละ
เอาคันเบ็ดตั้งให้ดีเดี๋ยวเย็บฮะ
เออจับเขาด้วยที
ไอ้เพนไอ้เพนคันเบ็ด
โอ้โห
เหยื่อไปไหนวะ
โอ้มันหนัก
เหยื่อมันไม่มี
หนักกูย
เอ้ยมีเหยื่ออยู่วะไอ้เหี้ยสายโอ้โหอะไรไปด็อกโหนี่
เอา
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
ใช่มาเป็นม้วนเลย
จับไว้ก่อน มันหนักมันหนัก โอ้คันนี้เอาอยู่จริง
โอ้เขามาเล่นตัวใหญ่อย่างเดียวเลยอะ
อืม
หายใจเบาๆขาจะแหกเดี๋ยว
โอ้ย
เจ็บ
แรงกระชากมันสุดๆเลย
หอบแตกเลยอะ
โอ้โห
ขาอย่าแหกขา
จริง
ไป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 
ไปหน้าเลยพี่
จานมาหน้าเลย
ไปหน้าเลยไปหน้าเลย
โอ้แรงกระชากไปไงสุดๆอะ สุดๆอะโอ้โหดูดิดูมันยังไปอยู่อะ
กดกดกด
กดกด
ใหญ่แน่ตัวนี้ใหญ่แน่
ไปละ ขึ้นละขึ้นละ
ยัง ประมาณ 48 โลอ่ะ
มาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโอ้จานลองเข้าไปใบพัดไปเลยไปเลยเดินตามไปเลยเดินตามไปเลยเดินตามไปเลยกดคัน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 
มาแล้ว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 
โอ้ยขึ้นมาแล้วอาจารย์ ขึ้นหนึ่งช็อกก็โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
20แล้วมั้ง
โคตรช่อน
ใจเย็นพี่
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมาไอ้ช้อนเลยโดน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสุดยอด
นี่ตะขออะไรแล้ว
ไอ้ช้อนเลยโดนเนี่ย
พี่ขออีกทีผมกลัวพลาดเร็วๆได้ได้ให้หัวขึ้นให้หัวไหมหัว
ใจเย็น
โอ
ไหม
้
เร็ว
ย เฮ้ย โคตรใหญ่ โคตรใหญ่
ดูดเข้าไปเลยอะ
สุดยอด
ดูดเหยื่อเข้าไปเลยอะ
โอ้ย
โคตรใหญ่
โอ้ลมจะแดก
โอ้ย
โอ้แม่งดูดเหยื่อเข้าไปเลยอะ
โคตรใหญ่ ขึ้นมาได้ยังไงตัวอย่างนี้
ไอ้ด็อกของเองมันเด็กๆไปเลย
โอ้ ยโหตัวเท่านี้นะแต่มาเอาไม่อยู่เบรกเอาไม่อยู่
หอบแดกเลย
โอ้ย
ใหญ่จริง
มาได้ยังไง
แต้มแรกหนีเลย
โอ้แต้มแรก
แต้มแรกขนาด
ไม่สู้แล้วนี่ไม่สู้แล้วอันนี้แต้มแรกที่เล่นหนีเลยเหรอ
รอมาครึ่งวัน
นี่พี่กบ5-6 ตัวมันหมดเลยนะ
โอ้ย
นี่มันจะได้เลิกคุย
ยาวแล้วจ้า
มี20ไหมแต่
โอ้ย
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
10 เฉียดนะ
ป่า
เฉียดเลยละ
มา20อะมา 20
ว้าวเฉียด
โอ้ลมจะแดกเลย
15-16 โลมี
โคตรใหญ่20แน่นอน
กลืนเข้าไปเลยอะ
ดีไม่ขาด
ขอส่งสายนานไงใช่ไหมนับ1 2 3 4 5 วัดส่วน
โอ้โห
คุยดิคุยดิ
มาได้ยังไง
คุยหน่อยดิเดี๋ยวคุยทับมันหน่อยดิหอบจะแดก
ซาซิมิซาซิมิ
คุยทับมันหน่อยดิ
โอ้โหยอมแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย คอไปก่อน
เด็กเหมือนเด็กดิ้นเลย
โอ้โหโคตรเจ็บเลยห่างฟ้า
เหมือนเด็กดิ้นเลย
ตัวเดียวอุ้มดีตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ตัวเดียวเต็มห้างแล้ว
จานมันแรงมันหยุดกันมันหยุดเป็นพิษ
เขา จะเอานี่กิปเปอร์คีบ
โคตรใหญ่
เปอร์แหกหมดแล้ว
หูใหญ่จริง
ปากเป็นร่องรอยด้วยเนี่ย
หลุดจากไอ้เบนมา
อ่ะจริง
จริงๆ
ถือ
ใช่ป่ะ
เปิด
ใส่เอาอันนี้ออกเดี๋ยวผมลง
หูใหญ่จัด มายังไงเนี่ยตัวนี้
ไอ้นี่ยังไม่เลิกถ่ายอีกอะ
โอ้โห
เปลี่ยนมั้งดิตัดไปช็อตนึง
อลังอลังตัดต่อละ
เดี๋ยวค่อย
เฮ้ย
ต้องมาช้าของเล่นเอาตัวเบลอเลย
ไปเรื่อยๆ วิดีโอ
โอเค รู้เรื่อง
ละสละสละ สละก็เอา
แม่มันไงเราไปล่อลูกมาเยอะ
ไป ไปต่อมา
เห็นไอ้นี่มันโดดตัวปิวเลยอ่ะ
ครีมแป๊บอยู่ข้างหน้าเรือ เดี๋ยวหยิบครีมข้างหน้าเรือนะ
อ๋อด็อกเตอร์
ไปแล้วครับ จิกกิ้ง
ระวังเชือกนะหลัง เห็นเชือกไหม ระวัง
ใหญ่ไหม
ได้อยู่อ่ะสายสวยเลยแหละที่โดดเมื่อกี้นะ โดดสวยนะ
โอ้ยโดดเห็น
เห็นไหมกระโดดแล้วครับ
ตรงนี้มีแต่สายโดดนะ
ดึงให้มันออกจากเชือกเลยดิ
วนหน่อยครับวนหน่อย โอ้ยไม่ได้แล้วเข้าแน่ ไม่เข้าเชือกกันด้วย
ต้องจับยึดแบบนี้เลย
หลุดแล้วมั้ง
ไปนู่น พี่เบียร์หักวัวออกนะครับ
เข้าเชือกเลย
ขาโยเรือ
เชือกแน่เลย
อยู่ในเชือกครับ
เก็บสายมาเก็บสายมาถ้าผันจะได้นั่นกันอยู่ไหน
เชือกกระตุก
อยู่ในเชือกอยู่เชือก เอาเชือกจริง
เก็บสายไม่ได้อยู่เชือกแล้วมั้ง อยู่ข้างนอก
โอ้อยู่นอกเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้เชือกกระตุกเลยว่ะ
ใสสวยครับ
เห็นพี่ตักเลยครับ เห็นพี่ตัก
มาแล้วเนี่ย
พี่แมน
ขาวโบ๊ะมาแล้ว
ออกแล้วครับออกใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
พี่แมน
เฮ้ยพี่ตักมาทางนี้ไอ้นั่นก็โอ้โหตกมาทางนี้
เอาเลยทางนี้
เบรกนี้ก็ได้มั้ง
ยังไม่ยอมหรอกมันยังไม่ยอมหรอก
อุ้ยเดี๋ยวเรือเอียง
ห่วงกับพันนี้หน่อย ไปดีเนี่ย
แรงดีจัด
ไม่ต้องห่วงวิ่งจักอยู่แล้ว จักอยู่แล้ว มาถ่วงทางนี้ก่อน
ลูดจนแสบตูดมาแล้วสไลด์ใหญ่ติดไต
ต้องมาถ่วงทางนี้ก่อน จานมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างล่างเลย
ท้ายเรือเลยครับ
กดอยู่ท้ายเรือ มาแล้ว
มาแล้วด็อกมาแล้ว
ดูตอนโดดนะ
โอ้โหใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
จะติดอีกแล้วครับ
มีข้างล่างอีกได้ไง
ตามมา
ตามมาอีกงั้น
ถ้าไม่ใช่เหงา
ใหญ่ใหญ่
ต้องรออีกตัว
เดี๋ยวส่งเรือให้
ไอ้มาถ่วงทางนี้ไม่ได้ถ่วงเลย
ล้มลง ต้องงัดช่วยไหมเนี่ย
ฮะ
ต้องงัดช่วยไหม
ตรงนี้สบายกว่าช้อนเยอะครับโอ้โหช้อนไม่ไหว
ไปรอกินไปเอาลูกมันมากินเยอะไง
หาเขื่อลากหมด
ทีนี้แม่โมโหมาฟัดเขาให้นี่
เล่นอินซีนี่มาก่อน
ไม่เป็นไรครับเอาตัว
เข้าใจเข้าใจ
ผัดกันอัดเนี่ย อีกหน่อยก็ได้
มันมาคู่ข้างนี้แล้วจาน
อยู่นู้นแหละ อยู่ท้ายเรือ
มันมีอะไรอยู่ใต้ท้องเรือ
ขึ้นยาก
โอ้ย
มีเงา
หมด
ดิ
ฤทธิ์
ดิ
มาแล้วครับ หมดแรงแล้วขึ้นมาซะดีๆ ขึ้นมาซะดีๆ
แสบตาปะ
ยัง
เงาจัดนะ
รอบนี้
เห็นไหม
รอบนี้
มันก็ไปอีกลื้อ
นะทำหน้าเสียเลยพอแกะออกไปเลย มันจะเข็ด
มา
ยังให้ขึ้นมันก็
เนี่ยขึ้นแล้ว
น่ะเห็นไหมนะ ตักได้ไหมนะขึ้นเท่านั้นนะ
ถ้าเป็นเพนนี่ก็โดดลงไปตักเลยเนี่ย
อุ้มเลยอะ
ไอ้ยา โดนเลิก
โอ้โห
สำเร็จใหญ่อีก
ว่าง
ว้า
แล้วครับ
โอ้
โคตรใหญ่
โห
มองขึ้นเลย
ขี่ไปไหนวะ
ได้นะ8นะ
ผมกินสองตัวเต็มเลยพี่
เพราะว่าตัวขาที่แล้วที่ได้มาเลย ปิดไปได้แล้วครับ แน่นครับแน่นแน่น โอ้โห ขังไปไม่ได้แล้วครับปิดได้แค่นี้เอง กำลังจะเข้าแล้วนะครับ กลับแล้วครับ โอ้โหนี้ สุดยอดนะปลาครับมันมากเลย โอ้ยดูปลาก่อนดีฟ้าครับนี่โอ้โห สุดยอดปลาครับวันนี้ล้นลังล้นลังครับ
เอาน้ำแข็งโปะข้างล่างหรือเปล่า
นี่ เดี๋ยวไปเปิดดูได้ครับนี่โอ้โหวันนี้สนุกมากครับ
โฟมหนุนไว้ เอาหมอนข้างหนุนไว้สองใบ
นี่ครับนี่ขอบคุณต่ายมากครับพามา หัวหินครับ แน่นอนครับสุดยอด นี่ขอบคุณผู้ร่วมทริป ไต่บ๊อบครับ น้องแมนสุดหล่อนี่แล้วก็ ด็อกเตอร์เพน นี่ครับโอ้โหช่วยกันเยอะช่วยกันอัดนะครับ วันนี้มันมากครับ เดี๋ยวทริปหน้าต้องพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ่ายปลารวมให้ดูครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ